สวัสดีท่าน ผู้มีเกียรติที่เคารพ ทุกท่านนะครับสวัสดี FC ที่อยู่ต่างแดนทั่วทุกมุมโลกด้วยนะครับผมอาจารย์ไก่นันทาอดีตกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์พบกันวันที่ 26 มกราคม พุทธศักราช 2567 ตรงกับวันศุกร์แรม1ค่ำเดือนยี่ปีเถาะวันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของนักการเมืองหนุ่มไฟแรง หน้าตาดีที่มีบุคลิกอันโดดเด่นและมากความสามารถเจ้าตัวเพิ่งรอดพ้นจากคดี นักการเมืองเพิ่งรอดพ้นจากคดีการตัดสิน ถือหุ้นสื่อเมื่อ 24 มกราคม 2567 ที่ผ่านมานะครับ เรามาดูกันว่าหลังจากนี้นักการเมืองหนุ่มไฟแรงท่านนี้จะมีโอกาสได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปหรือไม่นะครับวันนี้จะเป็นดวงชะตาของคุณทิมพิธา หรือพิธาลิ้มเจริญรัตน์ผู้ที่เคยได้รับการคัดเลือกในการชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ครั้งที่ผ่านมา เรามาดูไทม์ไลน์เรื่องคดีความของคุณพิธา กันสักนิดหนึ่งนะครับ ย้อนไปเมื่อ 6 เดือนที่ผ่านมานะครับคดี <coughs> คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ถือหุ้นสื่อโดยศาลรัฐธรรมนูญได้รับคำร้องขณะมีการ คาบเกี่ยวในการเสนอชื่อชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ในรัฐสภา ต้นเรื่องก็คือ นายเรืองไกรลีกิจวัฒนะผู้สมัครสสแบบบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐ ยื่นคำร้องต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ให้ตรวจสอบนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกลกรณีถือหุ้นสื่อ ITV จำกัดมหาชน 10 กรกฎาคม 2566 พรรคก้าวไกล ได้ส่งหนังสือด่วนไปยังกกต.เพื่อคัดค้านการที่กกต.จะส่งเรื่องดังกล่าวไปยังศาลรัฐธรรมนูญเห็นว่ามีความเร่งรัดเกินเหตุ 19 กรกฎาคม 2566 ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งรับ คำร้องดังกล่าวไว้พิจารณาโดยวินิจฉัยและมีคำสั่งให้นายพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสส ในบัดดล ซึ่งเหตุดังกล่าวก็เกิดขึ้นอยู่ระหว่างการโหวตนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีครั้งที่2ด้วยนะครับ ทำให้ คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ต้องโบกมืออำลาในสภาทันทีและศาลให้ยื่นขยาย ระยะเวลาคำชี้แจงแค่แก้ข้อกล่าวหาได้2ครั้งครั้งละ30วัน 2 ตุลา 2566 คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ยื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาพร้อมบัญชีระบุพยานเอกสารพยานบุคคลพยานวัตถุ 2 พฤศจิกายน 2566 ศาลรัฐธรรมนูญนัดพิจารณาคดีมาแล้ว 11 ครั้ง เรียกบุคคลและ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความเห็นและส่งเอกสารหลักฐาน 12 คนนะครับ 20 ธันวาคม 2566 พยาน 3 ปาก เป็นพยานฝ่ายผู้ถูกร้อง 2 ท่านก็คือนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์และนายคิมสิริทวีชัยนะครับ ผู้ทำหน้าที่ประธานในการประชุมผู้ถือหุ้นสื่อ ITV 26 เมษายน 2566 โดยเป็นผู้ลงนามรับรองบันทึกการประชุม ระหว่างรอคำตัดสิน คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ยังได้รับการคัดเลือกจากนิตยสารไทม์นะครับ ประจำปี 2566 ให้เป็นหนึ่งใน 100 เป็นผู้นำที่สร้างการเปลี่ยนแปลงและผู้ทรงอิทธิพลแห่งอนาคต 24 มกราคม 2567 ที่ผ่านมานะครับศาลรัฐธรรมนูญนัดฟังคำวินิจฉัยคดีถือหุ้นสื่อ ITV 14.00 ระหว่างรอคำการตัดสินคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ก็ได้ขึ้นเวทีของพรรคก้าวไกลปราศัยและร่วมกิจกรรม ผลคำการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญมีมติ 8-1 ว่านายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นผู้ถือหุ้นสื่อ ITV ในวันรับสมัครรับเลือกตั้งแต่ไม่พ้นจากสมาชิกภาพสภาผู้แทนราษฎรหรือสส เนื่องจากบริษัท ITV จำกัดมหาชนมิได้ประกอบกิจการหรือมีรายได้จากกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนใดๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจากดวงชะตากันนะครับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หรือคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับเกิดวันที่ 5 กันยายน 2523 ตรงกับวันศุกร์แรม 10 ค่ำเดือน 9 ปีวอก ในอายุปัจจุบันคือ 43 ปี 4 เดือนกับ 21 วันนะครับย่าง 44 ปี ช่วงอายุ 43 ย่าง 44 เนี่ยคือราวสักกันยา 66 ถึงกันยายน 67 นะครับช่วงปีนี้ในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานมีทั้งส่วนที่เป็นบวกและลบรวมกันนะครับข้อเสียก็คือกรรมะเป็นกาลกินีในทางทักษาจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานโดยตรง บริวารไปกระทบอริไปกระทบหีนะมีปัญหาเรื่องของศัตรูหรือฝ่ายตรงข้ามมีมากทำให้ต้อง แก้ไขนะครับแต่จุดเด่นของช่วงปีนี้ก็คือในเรื่องของคดีความวินาศ เป็นสีในทางทักษาไปกระทบสิทธิโชคในอังควิชาถ้ามีคดีก็มีโอกาสชนะคดีละครับความโดดเด่นในดวงชะตาของคุณทิมพิธาจะมาอีกครั้งนะครับจะอยู่ในช่วงอายุ 46 ย่าง 47 ปี คือราว 2569 ถึง 2570 ช่วงนี้ถือว่ามีความโดดเด่นในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานสูงมาก ด้วยสุภาพเป็นสีในทางทักษาไปกระทบหมาอุดแปลว่าความยิ่งใหญ่หากชิงตำแหน่งนายกในช่วงนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับในดวงชะตามีความโดดเด่นเรื่องงานเรียกว่า2ปีซ้อนคือช่วงอายุ 47 และ ย่าง 48 คือราวๆด้วยนะครับคือราวๆ 2570 ถึง 2571 นะครับแต่ทว่าในดวงชะตาช่วงอายุ 46 ย่าง 47 เนี่ยก็ไม่ได้เป็นด้านบวกด้านเดียวนะครับอาจจะมีปัญหาด้วยเช่นเดียวกันด้วยราหูเป็นกาลกินีในช่วงปีจรนั้นตามพื้นดวงชะตาของคุณพิธาแล้วจะไม่ทำงานเล็กนะครับโอกาสที่จะทำงานใหญ่ ทำได้ไม่ยากอยู่แล้วด้วยคุณสมบัติของดวงชะตาคือตำแหน่งสุภะนั้นมีมหาอุดแปลว่ากิจการและความยิ่งใหญ่ทาสีมี18มหาจักรพรรดิถือว่ามีความสูงสุดนะครับมาถึงตรงนี้ต้องขอบอกท่านผู้ชมว่า ท่านผู้ชมและด้อมส้มทุกท่านด้วยนะครับว่าเรื่องการเป็นนายกรัฐมนตรีของคุณทิมพิธานั้นมีโอกาสเป็นไปได้มีความโดดเด่นในช่วงวันเวลาที่แจ้งไปแต่ในดวงชะตาของคุณทิมพิธานั้นจะเป็นดวงชะตาที่มีศัตรูฝ่ายตรงข้ามสร้างปัญหาให้อยู่ตลอดเวลาต้องเรียกว่าทำไปแก้ไป หรือเป็นเรื่องที่ผูกปินโตกันไปนะครับตามพื้นดวงชะตาท้ายนี้ ก็ต้องขอบอกท่านผู้ชมว่าเรื่องการเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นมีโอกาสเป็นไปได้และเมื่อเหลือบไปดูในเรื่องของความรักช่วงอายุ 44 ย่าง 45 นะครับก็คือราวๆกันยา 2567 ถึงกันยา 2568 ถ้าโสดจะเจอคนรู้ใจถ้ามีคนรู้ใจอยู่แล้วโอกาสลงตัวเป็นไปได้สูงยิ่งหากมีโอกาสที่เหมาะสมผมก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของ ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนต่อไปให้ได้ผู้ชมได้ชมในโอกาสต่อไปผมอาจารย์ไก่นาลันทานะครับยินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการงานการเงินความรัก ธุรกิจการลงทุนบุตรหลานการสอบไล่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการโยกย้ายสุขภาพโรคภัยหรือทุกราวที่เป็นปัญหาของท่านด้วยประสบการณ์ที่อยู่ในวงการหงโหนมามากกว่า 20 ปีเรียนรู้มาเกิดทุกศาสตร์แล้วก็ตรวจดวงชะตาบุคคลในทุกวันก็จะทำให้มีความผิดพลาดได้น้อยข้อมูลที่ผมใช้ในการตรวจดวงชะตาใช้5อย่างนะครับ1คือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิด2ถ่ายลายฝ่ามือทั้งสองข้าง3ก็คือลายเซ็นถ้าไม่มีลายเซ็นเขียนชื่อนามสกุลด้วยลายมือนะครับเพื่อดูธาตุของลายมือ4คือรูปใบหน้าเพื่อดูโหงวเฮ้งและ5คือเบอร์โทรศัพท์ที่ท่านใช้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเงินทองอย่าได้ขาดมือนะครับกดไลค์ก็ขอให้ได้เงินแสน กดติดตามก็ขอให้ได้เงินล้านกดกระดิ่งก็ขอมีแฟนน่ารักและอยู่ในโอวาทขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับถ้าอยากวิเคราะห์ดวงชะตาของท่านใดก็ฝากไว้ที่ใต้คลิป ติดต่อที่ 0811599996 นะครับเบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line เวลาประมาณสัก9 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาของทุกวัน ค่าบูชาครูก็500 บาทต่อ1ดวงชะตาจดไม่ทันดูคำอธิบายใต้คลิปนะครับ หากท่านผู้ชมสนใจดาราท่านใดที่ท่านชื่นชอบให้พิมพ์คำว่าวิเคราะห์ดวง แล้วก็ตามด้วยดาราที่ท่านชื่นชอบหรือพิมพ์คำว่าห้องโหรนาลันทานะครับซึ่งผมทำเป็นรายการไว้มากกว่า300คู่เลือกคู่ที่ท่านชอบตามอัธยาศัยขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชมในวันนี้ท่านมีปัญหาหรือตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ได้โทรมาคุยกันพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ